สามีเจชวนเพื่อนมาปาร์ตี้ตั้งวงที่บ้าน บอกว่าทำกับแกล้มเด็ดๆให้สักเมนูหน่อย ก็จัดให้ไปเลยสิคะกับเมนูซุปเปอร์ไก่บ้าน ไก่เนื้อนุ่มรสชาติเปรี้ยว เผ็ด แซ่บนัว สดน้ำร้อนๆโล่งคอมาก กินเป็นกับแกล้มก็คือเลิศที่สุด สูตรเจ๊ทำกินเองก็อร่อยง่ายๆ ทำขายก็เลิศค่ะ ใครอยากจดสูตรก็ตามเจ๊มาเข้าครัวกันเลย ขั้นตอนแรกนำผักชีฝรั่งที่ล้างน้ำสะอาดแล้วมาหั่นเป็นท่อนๆ ขนาดเท่าๆกัน หั่นเสร็จก็นำไปพักไว้ค่ะ ต่อมานำใบมะกรูดมาฉีกออกจากก้าน คัดให้เหลือแต่ใบ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ นำข่ามาหั่นสไลด์ค่ะให้เป็นชิ้นขนาดกำลังพอดี หั่นเสร็จก็นำไปพักไว้ค่ะ เอาตะไคร้มาหั่นแฉลบให้เป็นท่อนขนาดเท่าๆกัน หั่นเสร็จก็นำไปพักไว้รวมกันค่ะ นำมะนาวมาหั่นแบ่งเป็นซีกๆเตรียมไว้สำหรับเพิ่มความเปรี้ยวแซ่บ จากนั้นนำไก่มาสับแต่ละส่วนออกก่อน แล้วนำมาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆขนาดพอดีคำ ไก่บ้านจะมีข้อดีกว่าตรงที่มีรสชาติดี เนื้อแน่นและมีไขมันน้อย ต่อมาก็นำเลือดไก่มาหั่นเต๋าให้เป็นชิ้นๆ หั่นเสร็จก็นำไปพักไว้รวมกันค่ะ นำพริกขี้หนูมาตำรวมกันในครกให้พอแตก ตำเสร็จก็นำไปพักไว้ ตั้งหม้อไฟปานกลางค่ะ เทน้ำเปล่าลงไป เมื่อน้ำเดือดแล้วก็ใส่ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ลงไปในหม้อได้เลย ตามด้วยเกลือค่ะ หลังจากนั้นก็ค่อยๆใส่เนื้อไก่ลงไป แล้วก็ต้มทิ้งไว้ไปเรื่อยๆ รอจนเนื้อไก่สุกค่ะ คอยตักเศษอาหารที่มากับฟองออกด้วยนะคะ เติมพริกไทยขาวลงไป ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว น้ำปลา ผงปรุงรส ซีอิ๊วดำเล็กน้อย น้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก จากนั้นก็ใส่เลือดไก่ที่เตรียมไว้ ตามด้วยกระเทียม หอมแดง และรากผักชี คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน ตามด้วยเม็ดเก๋ากี้ ใส่พริกขี้หนูและพริกแห้งทอดตามความชอบได้เลยค่ะใส่ผักชีฝรั่งที่เตรียมไว้ลงไป คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน บีบมะนาวลงไปเพิ่มความเปรี้ยวและความหอม ยิ่งบีบเยอะก็ยิ่งหอมค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบ เมื่อทุกอย่างสุกจนทั่วและได้ที่แล้ว ก็ตักใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูซุปเปอร์ไก่บ้าน ไก่เนื้อนุ่ม น้ำซุปแซ่บๆ สดร้อนๆ สำหรับใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติด Cooking และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ